สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูเกษตรกรเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังกันค่ะ ไปดูกันค่ะ ตามมา อ้าวเจอแล้ว สวัสดีค่ะพี่นกพี่นกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่นกกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ก็วันนี้กำลังที่จะให้คนงานเขามาขุดมัน
มันสำปะหลังพี่นกนี่ปลูกพันธุ์อะไรอะคะ
ก็อันนี้เราปลูกพันธุ์เกษตรศาสตร์ 80 นะคะ เราเลือกต้นพันธุ์อันเนี้ยเพราะว่ามันดกค่ะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูง มันก็ทำให้น้ำหนักเราได้สูงได้เยอะด้วย แล้วก็มันต้านทานโรค
แล้วที่ว่าจะขุดวันนี้เนี่ยไอ้มันสำปะหลังของพี่นกเนี่ยอายุกี่เดือนแล้วอะคะ
ก็แปลงนี้ก็ครบ 12 เดือนค่ะ
ครบ 12 เดือนพอดีเลยเนาะงั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะกวางขออนุญาตพาท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเข้าไปดูแปลงของพี่นกได้ไหมคะว่าจะมีขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
พี่นกคะคุณป้าด้านหลังนี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ก็ตอนนี้เขากำลังตัดต้นพันธุ์ค่ะ เพื่อเตรียมที่จะขุดมันนะคะ เพื่อเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราเก็บไว้เพื่อจะปลูกใหม่แล้วนะคะ เราก็ขายให้กับผู้ที่สนใจพันธุ์นี้เอาไปปลูกนะคะ
เนี่ยไอ้ท่อนพันธุ์เนี่ยพี่นกมีวิธีในการเก็บรักษายังไงพอได้ท่อนพันธุ์มาแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะมัดแล้วก็เอาไปตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้เนี่ยการตั้งไว้เพื่อขยายเนี่ย เราก็จะ 15 ถึง 30 วันไม่เกินนี้จะต้องปลูก
ขุดเนี่ยพี่นกใช้วิธีไหนในการที่จะขุดหัวมันขึ้นมาคะ
ก็เราก็จะใช้วิธีเอารถไถติดหางคูด เขาเรียกหางคูดมันนะคะ คูดให้เป็นร่องให้มันน่ะยกขึ้นมาก่อน ให้เง่ามันยกขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีคนงานดึงขึ้นไปกองเป็นแถวนะคะ
ขั้นตอนขุดเสร็จแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวจะให้พี่นกเนี่ยพาเราไปดูว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะทำยังไงเพื่อที่เราจะได้มันสำปะหลังที่มีคุณภาพแล้วก็สะอาดก่อนส่งถึงโรงงานนะคะ
ค่ะไปดูค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
หลังจากเขาโยนมาเป็นกองเป็นแถวแล้วนะคะ ก็จะเนี้ยค่ะ ก็จะเคาะดิน ที่เง่าก่อน แล้วก็ตัดแบบเขาเรียกตัดหน้าขาวนะคะ ตัดไม่ให้มันติดเง่านะคะ เพราะฉะนั้นดินเขาก็จะกระเทาะออกเห็นไหมคะ มันก็จะกลายเป็นมันสะอาดจากในไร่ระดับหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะส่งโรงงาน แบบนี้ ก็จะตัดกองอย่างนี้ นี่ค่ะ จะหน้าขาวแบบนี้ เขาเรียกว่า เนี่ยเห็นไหมไม่มีดินเลย นะคะ
อืม
ก็คือ
ส่งขายทันทีเลยไหมหรือว่าเก็บไว้ก่อน
ค่ะ ก็ต้องส่งขายทันทีค่ะ มันจะได้เป็นมันสะอาดแล้วก็สดด้วยค่ะ
พี่นกคะทำไมเราต้องทำมันสำปะหลังสะอาดก่อนที่จะนำไปส่งโรงงานคะ
ก็เนื่องจากว่าพอถ้าเราทำสะอาดแล้วนะคะ เราก็หนึ่งเลยเราได้ราคาเพิ่มนะคะ สองนะคะ เราได้ดินที่เราเคาะออกมาเป็นอินทรีย์วัตถุในดิน มันคือหน้าดินนะคะสามเง่ามันที่เราได้ นะคะ เราก็จะมีการเก็บไปขายให้กับโรงไฟฟ้า
อืม เงา เงาพวกนี้เนาะ
นะคะเนี่ยค่ะ
อ่า
ซึ่งมันมีราคาสูงถึงตันละ700 บาท มันทำให้เราได้เงินจากการทำมันสะอาด มากขึ้นนะคะ เปอร์เซ็นต์แป้งได้สูงขึ้น เราก็ไปขายตามเปอร์เซ็นต์แป้ง มันจะได้แตกต่างจากกัน ตอนนี้ 25%เขาได้ 3,400 ในขณะที่มันทั่วไปจะได้แค่ 3,000 นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้จากเง่ามันอีก 700 อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราได้มูลค่าเพิ่มมากขึ้นเยอะ
อ๋อ ได้เยอะขึ้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพียงแค่เราเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังให้ครบอายุ ตัดเหง้า เคาะสิ่งเจือปนออกจากหัวมันสำปะหลังก่อนส่งขายนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเพิ่มราคาให้กับผลผลิตมันสำปะหลังของเราได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ต่อจากนี้นะคะเราก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องรีบนำมันสำปะหลังไปส่งที่โรงงานก่อนค่ะ ไปกันค่ะพี่นก